ได้เวลาเฉิดฉาย พีพีกฤษฏ์บินลัดฟ้าสู่ Paris Fashion Week พร้อมซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษเซอร์ไพรส์แฟนๆ ออกเดินทางแล้วค่ะสำหรับพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร ไปยังเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อชมงานแฟชั่นโชว์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ParisFashionWeek ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม 2565 โดยงานนี้มีแฟนคลับเดินทางมาร่วมส่ง และให้กำลังใจอย่างอบอุ่น ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยพีพีเผยความรู้สึกว่า ครั้งนี้พีและทีมงานจะเดินทางไปประมาณ 10 กว่าวัน นอกจากจะไปร่วมชมแฟชั่นของแบรนด์ต่างๆ แล้ว ยังจะไปถ่ายโฆษณา และก็ทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกับทาง L'Officiel อีกด้วย ซึ่งโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นโปรเจกต์สำหรับแฟนๆ เลยครับ จะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อน แต่รับรองว่าแฟนๆ จะต้องถูกใจอย่างแน่นอน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พีจะได้เดินทางไปแฟชั่นวีค รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะเหมือนกับว่าเราจะได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเจอผู้คนใหม่ๆ และได้ไปอัปเดตเทรนด์ต่างๆ ด้วย ถ้าถามว่าเตรียมตัวไปเยอะไหม ก็ทำการบ้านมาเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ไม่กดดัน อยากสนุกและ enjoy กับตรงนั้นมากกว่า วันนี้ฝนตกหนักรถติดด้วย แต่แฟนๆ ก็ยังมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นเช่นเคย ขอบคุณมากๆครับ ยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตาม และส่งกำลังใจให้พีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ